ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Biker Talk นะฮะอยู่กับผมโพลี่อีกแล้วนะครับโอ้โหห่างหายไปนานเลยนะฮะกับช่อง Biker Talk ของเรานะครับซึ่งวันนี้เนี่ยนะฮะผมก็มีนะครับหัวข้อหนึ่งนะที่จะมาพูดคุยนะครับกับทุกๆคนนะฮะแล้วก็เป็น อ่าข่าวสารใหม่นะครับที่ทาง Honda เนี่ยได้มีการเปิดตัวนะครับไม่ได้เปิดตัวเดี๋ยวเปิดราคาพร้อมเปิดตัวนะครับ รถนะฮะ ซึ่งเป็นรถรุ่นที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะรอคอยอยู่เพราะว่ามันเป็น sport bike ในคลาส หกร้อย ซีซี ที่มีความเป็น replica นะครับผมซึ่งก่อนหน้าอ่านี้เนี่ยทาง Honda นะครับได้มีการอ่าเปิดตัวนะครับตัว cbr หนึ่งพัน Triple R นะครับแล้วก็เปิดตัวรุ่นเล็กลงมาอีกนั่นก็คือ cbr หกร้อย Double R นั่นเองนะแต่ว่ายังไม่มีการเผยราคานะครับแต่วันนี้ Honda ประเทศไทยเผยราคาแล้วนะครับไม่ใช่ราคาที่เอาเงิน ค่าเงินต่างประเทศมาตีเป็นเงินไทยแต่อย่างใดเป็นราคาจากศูนย์เลยนะครับซึ่งไปหาซื้อเนี่ยราคานี้แน่นอนนะครับ หลายๆคนนะฮะที่ นะครับกำลังอยากจะอัพ ซี ซี หรือกำลังอยากจะหารถสปอร์ตนะครับ Full Fairing เนี่ยคลาส หกร้อย ซีซี เล่นนะครับเมื่อก่อน Honda ก็จะมีแค่ cbr หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับซึ่งมันเป็น sport touring นะฮะ ก็อาจจะไม่ได้ touring จ๋าๆนะครับแล้วก็ไม่ใช่สปอร์ตจ๋าเช่นกันนะครับแล้วก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะมีข้อติเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นท้ายที่มันสั้นนะฮะหรือ อะไรก็แล้วแต่นะครับก็วันนี้เนี่ยใครที่เฝ้ารอนะครับ cbr หกร้อย ดับเบิล อาร์ ตอนนี้เปิดราคาในไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่ อยากจะจับจองนะฮะปีหน้าได้เห็นได้เห็นที่โชว์รูมแน่นอนนะครับซึ่ง มอเตอร์โชว์นะฮะ ปลายปีนี้นะครับแน่ไม่แน่ใจว่าวันไหนนะฮะแต่น่าจะเป็นช่วงเดือนธันวาน่าจะมีให้ไปลอง ชมที่บูธ Honda นะครับก็ผมก็จะไปดูด้วยแหละว่าตัวจริงมันจะสวยงามขนาดไหนนั่นเองนะฮะ ซึ่ง Honda นะครับเปิดตัวมาในราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับชนกับอะไรชนกับ วาย แซด เอฟ อาร์ หก ตรงๆนะฮะ ซึ่ง ตอนนี้เนี่ยมีข่าวลือแว่วๆนะครับว่า อาร์ หก เนี่ยก็จะเลิกผลิตแล้วนะครับจริงๆมันไม่ได้เลิกผลิตหรอกนะแค่ว่าบางประเทศเนี่ย มีการ อ่าจำกัดเรื่องค่ามลพิษไอเสียนะครับเป็น Euro ไฟว์ นะฮะซึ่ง อาร์ หก มันไม่ผ่านไงนะครับประเทศนั้นๆก็เลยเลิกผลิตไปก่อนนะซึ่ง ในอนาคตนะฮะถ้าหลายๆประเทศเนี่ยเริ่มใช้ Euro ไฟว์ แล้วนะฮะ อาร์ หก อาจจะเลิกทำไปแป๊บหนึ่งนะครับผมเชื่ออย่างนี้นะ อาร์ หก จะเลิกผลิตไปแป๊บหนึ่งเพื่อไปปรับโฉมใหม่นะครับ เพราะว่า คู่แข่งนะคู่แข่งตอนนี้ที่มาใหม่อย่าง cbr หกร้อย ดับเบิล อาร์ เนี่ย มีจอ TFT นะครับ อาร์ หก ยังเป็นจอ กึ่งอนาล็อกกึ่งดิจิตอลอยู่เลยนะฮะ แล้วก็ อาร์ หก ก็อาจจะมีการปรับปรุงหลายอย่างที่ รถยุคสมัยใหม่ควรจะมี ในในคลาสแบบพวก superbike supersport นั่นคือ quickshift ขึ้นพร้อมลงนะครับ ซึ่ง Yamaha ใส่มาให้แล้วใน เอ็ม ที ศูนย์ เก้า ตัว สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แน่นอนแหละ อาร์ หก ถ้าเขาจะไปปรับโฉมเนี่ย เขาก็น่าจะไปปรับในส่วนนี้นะฮะ ส่วน แซด เอ็กซ์ หก อาร์ นะครับ ราคาของเขาจะอยู่ที่ สี่แสน กลางๆ เกือบๆปลายๆนะครับ สี่แสนหก สี่แสนเจ็ด นะฮะ ประมาณนั้นก็คือ ไม่ใช่ราคาที่จะมาต่อกรกับ cbr หกร้อย อาร์ อาร์ แน่นอนนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย เราจะมารอดูกันนะฮะว่า cbr หกร้อย อาร์ อาร์ เนี่ยมันจะเอาอะไรไปสู้กับคู่แข่งได้บ้างนะฮะ อย่าง อาร์ หก นะครับ อาร์ หก เขาก็มีความเร็วที่สามารถทำความเร็วได้ถึง หนึ่งร้อย เก้าสิบ นะฮะ เกือบเกือบหนึ่งร้อยเก้าสิบ ไหนจะเรื่อง balance รถที่มันโอเคมากๆนะฮะ โช้ค หรือแม้กระทั่งรูปลักษณ์ของ อาร์ หก ที่มันค่อนข้างจะดูแบบ ดุดันนะอ่ะผมผมพูดเลยใครใครเห็นก็แบบโอ้โหแม่งรถมันดูเท่ดูสปอร์ต นะฮะ ส่วน แซด เอ็กซ์ หก เนี่ยเขาก็เอาเรื่องราคามาสู้ตรงๆอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ย cbr หกร้อย อาร์ อาร์ ก็ ส่วนตัวผมนะ ผมมองว่าด้วยความที่ว่าเขาปรับไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ มีการปรับปรุง แค่เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คือส่วน ของชุด fairing นั่นเองนะฮะ มีการปรับปรุงอยู่แค่ชุด fairing นะครับ เครื่องยังเป็นเครื่องตัวเดิมนะครับ ไหนจะท่อที่ ทำออกท้ายคล้ายๆกับของเดิมอีกต่างหากนะครับ ก็ มารอรุ้นกันนะฮะว่า จะเอาอะไรไปสู้นะฮะ แต่ว่าผมมองว่าจริงๆแล้วเออตัว cbr หกร้อย อาร์ อาร์ มันก็มีความสวยในตัวมันอยู่นะครับสำหรับคนที่ชอบชื่นชอบนะฮะก็ ต้องรอดูตัวจริงครับ ตัวจริงอาจจะสวยก็ได้นะฮะ โดยเฉพาะรถท่อออกตูดเนี่ยหลังๆเราจะไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ เพราะว่า กระแสนิยมนะครับจะชอบทำท่อออกข้างและออกข้างล่างนะครับ ท่อออกตูดเนี่ยน้อยมากนะฮะแทบจะไม่เห็นเลยนะครับ ก็ มาดูมาดูกันต่อไปนะฮะว่า Honda จะทำอะไรยังไงนะครับ ส่วนอีกคลิปหนึ่งนะฮะ cbr หนึ่งพัน Triple R เนี่ย ผมจะแยกไปทำอีกคลิปหนึ่งนะ จะได้ คุยกันแยกเลยนะครับ วันนี้ประเด็นหลักๆนะฮะ เออผมลืมพูดไปสเปคนะฮะ สเปคเนี่ย ถ้าเพื่อนๆไปหาข้อมูลอินเทอร์เน็ตนะครับ ก่อนหน้านี้เขาก็จะบอกกันไว้หมดแล้วเนาะก็เป็นจอสีนะฮะ โช้ค upside down นะครับ ขนาดยางนะ หนึ่งร้อยยี่สิบทับหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ เครื่องยนต์เป็น ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี นะฮะ ก็ตามสไตล์รถซูเปอร์สปอร์ตนะครับ ส่วนมากเขาจะให้ของมา ครบครันอยู่แล้ว แรงม้ารู้สึกจะมีประมาณ หนึ่งร้อย ยี่สิบหก ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตัวนะครับ เข้าไทยผมไม่รู้ว่ามันจะมีแรงม้าเท่าไหร่นะฮะ แล้วจะสามารถทำความเร็วได้เหนือ อาร์ หก หรือไม่นะ หรือจะไปเน้นรถเน้นรอบต้นนะครับ เหมือน แซด เอ็กซ์ หก นะ อันนี้ก็ต้องรอดูสื่อ เอารถไป test อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ Biker Talk ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะฮะสำหรับคนที่ยังติดตามอยู่ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับเดี๋ยวจะทยอยอัปเดตข้อมูลให้ ท่านผู้ชมนะครับ ดูเรื่อยๆนะครับตอนนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ